ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉัน นางสาว Suppalaluck ชำนิก้า รหัสนิสิต หกหนึ่งสี่สามแปดห้าสี่ห้าสองเจ็ด ค่ะ จะนำเสนอเกมหรรษาพาส่องเซลล์ค่ะ ซึ่งอันดับแรกนะคะ เราก็จะมาดูวัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้กันค่ะ ในด้านความรู้นะคะ ก็นักเรียนจะสามารถอธิบายส่วนประกอบสำคัญของเซลล์สัตว์ได้ นักเรียนสามารถระบุหน้าที่ส่วนประกอบของเซลล์สัตว์นั้นๆได้ นักเรียนสามารถวาดภาพและระบุส่วนประกอบที่สำคัญของเซลล์สัตว์ได้ ในด้านทักษะนะคะ นักเรียนมีทักษะกระบวนการกลุ่ม นักเรียนมีทักษะทางเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ ต่อมาก็จะเป็นด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์นะคะ เพื่อให้นักเรียนมีความสนใจใฝ่รู้ ตรงต่อเวลา มีความรับผิดชอบ และมีระเบียบวินัยค่ะ ซึ่งข้อมูลเกี่ยวกับผู้เรียนนะคะ ก็จะอยู่ในช่วงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งจำนวน ยี่สิบ คนค่ะ ก็จะมีทางด้านพัฒนาการด้านร่างกาย สังคม อารมณ์จิตใจนะคะ ก็คือว่าเด็กในช่วงนี้นะคะ ก็ต้องเป็นกังวลแน่นอนค่ะสำหรับ การยอมรับในกลุ่มเพื่อนนะคะ เช่น การเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายของตนเองในผู้หญิงบางคนเนี่ยก็จะเป็น มีความเป็นสาวก่อนวัยอันควรก็จะกังวลนะคะ แล้วก็ในเด็กผู้ชายเนี่ยถ้าหากโตช้ากว่าเพื่อน ก็จะกังวลว่าเพื่อนจะยอมรับตนเองเนี่ยเข้ากลุ่มหรือไม่นะคะ ซึ่งก็กลัวเพื่อนว่าตนเองเนี่ยแตกต่างและไม่ยอมรับเข้ากลุ่มนะคะ ซึ่งความวิตกกังวลเหล่านี้นะคะ ก็จะส่งผลให้มี ส่งผลต่อพัฒนาการทางด้านสังคมไปด้วยนะคะ เช่น การอยากมีเพื่อน ยอให้เพื่อนยอมรับเข้ากลุ่ม หรือว่าการต้องการความยอมรับ พยายามทำตามเพื่อนเพื่อให้เพื่อนเนี่ยยอมรับตนเองนะคะ ดังนั้นถ้าหากเราจัดกิจกรรมเป็นกลุ่มนะคะ ก็จะเป็นการสร้างสัมพันธ์อันดีระหว่างผู้เรียนด้วยกัน แล้วก็เป็นการเปิดโอกาสให้แสดงความสามารถของตนเองนะคะ รวมไปถึงการสร้างความมั่นใจและ เอ่อ เป็นการก่อให้เกิดการยอมรับจากกลุ่มเพื่อนค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ เราก็จะทำใน Minecraft ค่ะ ซึ่งเราจะเข้าไปในตรง Lesson นะคะ แล้วก็ไปเลือกตรงบทเรียนวิทยาศาสตร์ค่ะ เมื่อเราคลิกเข้าไปในบทเรียนวิทยาศาสตร์แล้วนะคะ เราก็จะเห็นว่ามันก็จะมีบทเรียนย่อยๆให้อีกนะคะ เราก็เลือกไปที่ Biology ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมา เอ่อ เลือกในกิจกรรม Animal Cell Tour นะคะ ซึ่งในนี้นะคะก็จะมีบอกกิจกรรมของเซลล์สัตว์ต่างๆมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ เอ่อ หรือว่าจะเป็นรูปแบบไหนๆนะคะ เดี๋ยวเราจะลองไปดูกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เมื่อกดเข้าไปแล้วนะคะ เราก็จะไปตรง Create World ค่ะ อ่า เมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ ในโลกของเซลล์สัตว์เนี่ย เข้ามาก็จะเห็นหน้านี้เป็นหน้าแรกเลยนะคะ ในรูปของทางด้านซ้ายมือ ก็จะเป็นรูป เอ่อ เหมือนเป็นน้ำนะคะ เหมือนเป็นช่อง ช่องอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็จะมีชื่อด้านบนในเซลล์แต่ละเซลล์ หรือว่าเอ่อองค์ประกอบนั้นๆของเซลล์สัตว์นะคะ ซึ่งตัว H ด้านล่างที่ว่า Show Control นะคะ ถ้าเปิดในคอมเนี่ย ก็จะมีบอกว่าต้องกดที่ตัว H แล้วก็จะขึ้นปุ่ม Control ขึ้นมาว่า A ทำอะไร เดินซ้ายเดินขวานะคะ ก็จะมีบอกเอาไว้ค่ะ ส่วนตรงด้านภาพด้านทางขวานะคะ ก็จะเป็นเมื่อเรามองขึ้นไปด้านบนเนี่ย ก็จะเห็นว่าเป็นลักษณะของเซลล์สัตว์ต่างๆนะคะ แบบมีหน้าที่ต่างๆ องค์ประกอบต่างๆของเซลล์สัตว์นั่นเองค่ะ ค่ะ เมื่อเรากดเข้าไปใน เอ่อ ช่องที่เราเลือกแล้วนะคะ ว่าจะไปศึกษาเซลล์ไหน เช่น Golgi Body เราก็เข้าไปนะคะ อ่า ก็จะเจอว่านักวิทยาศาสตร์เนี่ย ก็จะรอเราอยู่คนหนึ่งนะคะ อ่า อย่างเช่นอันนี้ Smooth อี อาร์ นะคะ เป็น เป็นนักวิทยาศาสตร์ เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่จะให้ความรู้เรานะคะ ค่ะ เมื่อกดเข้าไปนะคะ อย่างเช่นด้านภาพด้านขวานะคะ ก็จะขึ้นข้อมูลว่า เอ่อ เขาชื่ออะไรนะคะ เป็น Golgi Body นะคะ คนนี้ เมื่อกดเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะมี Talk นะคะ เราก็จะไปคุยกับเขา เขาก็จะมีให้ข้อมูลบอกรายละเอียดของเรานะคะ เกี่ยวกับ Golgi Body หรือว่าหน้าที่ต่างๆที่ เอ่อ เซลล์นั้นทำ หรือว่าเป็นองค์ประกอบของเซลล์ หรือว่าการทำหน้าที่นะคะ เราก็สามารถเข้าไปเรียนรู้ได้ค่ะ ค่ะ ส่วนต่อมานะคะ เป็นแนวทางในการปรับปรุงหลังจากที่เราไปศึกษาในเกม Minecraft เอ่อ Animal Tour แล้วนะคะ ก็จะพบว่าเมื่อเราเข้าไปยัง เอ่อ คอมพิวเตอร์เนี่ย เข้าไป Minecraft ผ่านคอมพิวเตอร์เนี่ย พอเราเดินเข้าไปหาตัว เอ่อ นักวิทยาศาสตร์นะคะ ปรากฏว่าไม่มี เอ่อ เครื่องหมาย Talk ให้เรานะคะ หรือว่าไม่มีข้อมูลปรากฏขึ้นมา แต่ถ้าเป็น iPad เนี่ยนะคะ ก็จะมี เอ่อ ข้อมูลขึ้นมาให้เรา ซึ่งดิฉันเองก็ไม่รู้นะคะว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยต้องไปกดที่ตรงไหนหรือเปล่าถึงจะขึ้นข้อมูลนะคะ แต่ว่าถ้า iPad เนี่ยเดินเข้าไปข้อมูลก็จะขึ้นมาเลยนะคะ ส่วนอีกทางด้านซ้ายนะคะ ดิฉันคิดว่าตัวหนังสือ เอ่อ เล็กจนเกินไป บางครั้งเด็กที่จะเข้าไปทำกิจกรรมเนี่ยอาจจะแบบว่าสับสนและงงนะคะ อยู่สูงเกินไปต้องแบบว่าเงยหน้าขึ้นไปมองถึงจะเห็นนะคะ แล้วก็ไม่มีข้อความบอกว่าต้องการให้ทำอะไร ดังนั้นจึงแบบเกิดการสุ่มขึ้นไปเรื่อยๆ อย่างเช่นเห็นว่าภาพแรก เอ่อ ภาพขวามือนะคะ เมื่อเราเดินขึ้นไป เมื่อเราเดินเข้าไปเนี่ย ก็จะไม่มีบอกว่าให้เดินเข้าไปยังช่องสีฟ้า หรือว่าให้เราต้องทำอะไรต่อ ก็เลือกเลือกเดินสุ่มไป แล้วก็ มันก็จะพาเราไปอีกบทเรียนหนึ่งนะคะ ก็ทำให้รู้สึกว่าเป็น เป็นอะไรที่ ที่ค่อนข้างต้องการให้มีข้อความบอกว่าเราต้องทำอะไรสักนิดนึง ก็จะเป็นการดีมากเลยนะคะ ค่ะสำหรับแผนการดำเนินการนะคะ ก็คือว่าเราเนี่ยจะมีเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะคะ นักเรียนจำนวน ยี่สิบ คน โดยขั้นนำนะคะ เราก็จะชี้แจงนักเรียนก่อนในเรื่องของการใช้ห้องคอมพิวเตอร์ หรืออและสร้างความตกลงและสร้างข้อตกลงร่วมกันนะคะ สอง ก็คือจะใช้คำถามเกี่ยวกับเซลล์สัตว์เนี่ยเพื่อสำรวจความรู้ก่อนเรียนของนักเรียนนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นขั้นสอนนะคะ คุณครูเนี่ยก็อาจจะอธิบายบรรยายเกี่ยวกับเซลล์สัตว์พอสังเขปนะคะ สอง ค่ะ ครูก็จะอธิบายถึงลักษณะกิจกรรม และแบ่งกลุ่มนักเรียนออกเป็น สี่ กลุ่มค่ะ สาม ครูอธิบายวิธีการเข้าไปศึกษาที่ Minecraft สี่ ครูแจกกระดาษจดบันทึกให้ผู้เรียนนะคะ แล้วก็ ห้า ให้นักเรียนเนี่ยศึกษาด้วยตนเองและให้คอยและคอยให้คำแนะนำค่ะ หก ครูให้นักเรียนในแต่ละกลุ่มนะคะทำแผนผังสรุปความรู้ผ่านโปรแกรม PowerPoint หรือว่าช่องทางอื่นๆที่นักเรียนสนใจค่ะ และขั้นสุดท้ายนะคะเป็นขั้นสรุปค่ะ ครูก็จะให้นักเรียนในแต่ละกลุ่มเนี่ยนำเสนอผลงานและอภิปรายร่วมกันค่ะ สุดท้ายนะคะให้นักเรียนตอบคำถามผ่านคาฮูทโดยมีการแข่งขันตามสมาชิกในกลุ่มนะคะ อย่างเช่นถ้าใครตอบได้มากที่สุดแล้วเป็นสมาชิกกลุ่มไหนเนี่ยก็จะได้คะแนนหรือว่าได้รางวัลเป็นต้นค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ